โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องโฟกัสเสื้อนะพอดีผมใส่เสื้อผิดมาเป็นเสื้อเก่านะครับ แต่ขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะเปิดไหล่นิดนึงนะครับ ก็ใครที่สนใจจะบริจาคเสื้อก็บริจาคมาได้นะครับล้อเล่นล้อเล่นหยอกเล่นนะ <laughs> มาโอเคนะครับ ซึ่ง ผมนะฮะก่อนที่จะไปเล่นนะครับ ก่อนที่จะเปิดคลิปนะครับ ผมไม่ชอบเพลงเลยอะเพลงมันแปลกๆมันดุดันไปนะครับ เราชอบอะไรที่มัน basic basic ธรรมดาธรรมดานะครับ ก็เป็นเพลงอันนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นล็อบบี้เนาะ เราจะเอาล็อบบี้เอาล็อบบี้นั่นแหละนะครับ เราจะเอาล็อบบี้อันนี้แหละ มันเท่แต่เสียงเพลงล็อบบี้มันดุดันไป มันไม่ค่อยสนุกอะ่ะ มันต้องเสียงเพลงอันเนี้ยนะฮะ เอ้า มันเปลี่ยนเสียงเพลงไม่ได้หรอ อ๋อ เราลืมกดตกลงนะฮะกดเลือกไป นี่นะฮะ มันต้องเป็นเพลง basic นะครับ แต่ล็อบบี้มันดูดุดันเกินไปนะฮะ มาโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่นคุกกี้ชาเลนจ์นะครับ ตัวใหม่นะครับ เป็นตัวละคร ตัวละครนี่เลยนะครับ ตัวละครผมลืมชื่อละ รถเป เปปเปอร์นะฮะ เปปเปอร์ลอนชิโน่นะฮะจะถือว่าเป็นตัวละครนั้นก็แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยตัวละครเปเปอร์ชิโน่นะฮะชื่อเรียกยากนะครับ มันจริงๆแล้วมันใช้ของน้อยกว่านี้นะครับ คือมันใช้ คุกกี้เวล4 candy 5สัตว์เลี้ยงเวล2เวล3นะครับ ด้วยความที่มันมี bug นะครับ ตอนแรกเหมือนมันจะมี bug สำหรับ challenge นะ ทางทีมงานเขาก็เลยไปแก้มานะครับ เลยทำให้เซตในการผ่านมันยากขึ้นนะครับ เซตในการที่ผมใช้ผ่านนะ ผมไปใช้เป็นคุกกี้เวล8นะครับ สัตว์เลี้ยงเวล9แล้วก็สมบัติจะเป็นตามนี้เลยนะฮะ จะเป็น สมบัติไอ มันชื่อว่าอะไรนะ เนี่ยนะครับ ลูกตุ้มแม็กลาวานะครับ แล้วก็จะเป็นสมบัติเยลลี่หมีนะครับ เพราะว่าด่านนี้เยลลี่หมีเยอะจะมีสปอตไลท์แฟชั่นนิสต้านะครับ แล้วก็จะเป็น ตุ๊กตาหมีโซออนนะฮะ อ่อนโยนไม่ใช่โซออนสิ <laughs> จะโซออนอะไรสงสัยดูซีรีส์เยอะไปหน่อยนะโซออนยุคอะไรอ่ะ ยุคโชซอนอะไรนะนั่นแหละนะฮะ <laughs> มาโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็ผมได้ไป 440 ล้านนะฮะ ซึ่งการเล่นมันจะมี trick เล็กน้อยอะ พบปัญหาอีกแล้วเหรอ นี่พบปัญหาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวรออัปเดตสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ อัปเดตเกมเรียบร้อยแล้ว น่าจะเล่นได้แล้ว และอัปเดตใหม่มันจะใช้ของเยอะกว่าเดิมหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่อัปเดตมาใหม่ใช้ของเยอะกว่าเดิมอีกนะต้องไปตั้งอัพใหม่นั่งหาเซตใหม่อีกนะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ โอ้โห วันนี้วันที่ 2 มิถุนายนนี่ครับ แล้วผมจะบอกทำไมเนี่ย อ่ะโรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับสำหรับโรงเรียนผมเนาะก็น่าจะเจอกันน้อยลงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปแล้วมา stream ให้นะครับเดี๋ยวไปดูคุกกี้ challenge ซิว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนเซตหรือเปล่าถ้าผมเล่นไม่ได้นะครับแสดงว่ามันอัปเดตมาอีกแล้วนะครับทำให้เซตมันยากขึ้นหรือเปล่า อ่ะก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรากดเล่นไปเลยนะครับนะมาลุยกันนะครับเปเปอร์ชิโน่นะฮะชื่อเรียกยากไปหน่อยเดี๋ยวมาลุยกัน มันจะมีจุดเห็นรูปดาวไหมกด skill นะครับกดคำว่าสไลด์นะครับรูปดาวกดสไลด์นะฮะ เยลลี่ดาวกดสไลด์ นี่เลยนะครับจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะฮะ มันต้องมี trick นะเราจะไปกดสไลด์มั่วไม่ได้นะครับต้องเป็นจังหวะนิดนึงนะครับเพื่อให้คะแนนมันดีนะรูปดาวกดชึบ รูปดาวกดชึบ รูปดาวเยลลี่ดาวกด โอเคเลยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับสังเกตนิดนึงต้องสังเกตนิดนึงนะครับโอเค เยลลี่ดาวกด ชึบอันนี้โอเคอยู่ โอเคเยี่ยมเลย อันนี้เยลลี่ดาวเหมือนเดิมครับเยลลี่ดาวกด โอเค จะเก็บกดไปเลยนะครับเพื่อที่จะได้มา skill ใหม่ นี่เลยนะครับ ชึบที่เหลือก็ผมว่าเยลลี่ดาวก็กดไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็จังหวะโอเคอะถึงมันจะไม่มีลูกศรเหมือนตอนแรกแต่ผมแนะนำว่าเจอเยลลี่ดาวก็กดไปเลยครับเพราะว่าจังหวะมันโอเคแล้วนะครับจังหวะมันดีนะครับก็200ล้านแล้วนะครับมาเลย ชึบแต่ skill เนี่ยผมว่ามันนะใครที่แบบรู้สึกว่ามันเล่นยากแรกๆผมก็มองว่ามันเล่นยากนะแต่แบบเล่นไปเล่นมาเฮ้ยมันก็ง่ายนะมันสนุกอะนะครับกดแล้วมันแบบมันพุ่งๆนะครับคล้ายๆแบบ lobster ใครที่เล่น lobster ช่วง skill ท้ายมันจะมีพุ่งนะครับคือมันโอ้โหมันพุ่งแบบ สนุกอะนะครับมันเล่นสนุกดีนะเนี่ยแป๊บๆพุ่งแล้วนะครับถ้า skill ดีๆหน่อยนะครับนี่เลย เนี่ยมันพุ่งสนุกนะครับพุ่งสนุกจริงนะฮะ bonus time นะครับก็เก็บให้ละเอียดนะครับ bonus time เพราะว่าคะแนนค่อนข้างที่จะพอดีเลยนะครับต้องเก็บให้แม่นๆหน่อยนะเยลลี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เก็บมาโอเค fix นะครับสมบัติต้องใช้ตามนี้นะเพราะว่า มันจำเป็นนะครับเยลลี่หมีนะครับเพราะว่ามันเยลลี่หมีเยอะนะครับ เลยทำให้ด่านนี้สมบัติจะต้อง fix นะครับต้องใช้ตามที่กำหนดอ่ะเปลี่ยนไม่ค่อยได้นะครับต้องใช้ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับมาเลย แต่ชอบนะผมชอบช่วงพุ่งอ่ะไม่รู้ใครชอบเหมือนผมหรือเปล่าช่วงพุ่งช่วงสุดท้ายที่มันบินฟิวมาเงี้ยมันสนุกดีมันเท่ดีด้วย <laughs> มันสนุกดีนะครับฟิวนะครับนี่ไปเลยนี่ครับ พุ่งไปเลย โอเคคะแนนขาดหายหรือเปล่าไม่ขาดประมาณนี้นะครับ340 ล้านหรือว่า เล่นอาจจะต้องเก็บเยลลี่ให้มาละเอียดนะครับก็น่าจะได้อันนี้ก็ขาดไปประมาณ 500,000 นะครับแต่จริงๆแล้วมันได้440 ล้านแหละด้วยความที่แบบว่าเก็บเยลลี่บน bonus time ไม่ละเอียดด้วยนะครับแต่ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรารับของรางวัลมากันก่อนนะครับนี่เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมขอตีนะคลิปนี้ขอตีอาจจะทำไม่ถึงหาขาดไป 500,000 แต่ถ้าเล่นเก็บเยลลี่แม่นๆเนี่ยได้แน่นอนนะครับก็ลองเอาเซตนี้ไปเล่นดูเผื่อใครแบบเอ้ยไม่รู้ว่ามันต้องปั้นอะไรอย่างไงต้องใช้สมบัติแบบไหนนะครับเนาะก็คลิปนี้เป็นคลิปที่พอผ่าน challenge นะครับถามว่า มันยากไหมนะครับมันแรกๆมันไม่ยากหรอกนะครับแต่มันยากตรงหลังๆเนี่ยที่มันต้องใช้ของเยอะขึ้นนะครับถามว่ารีบไหมจำเป็นต้องรีบแบบ จำเป็นว่าต้องรีบปั้นมาทำ challenge ไหมผมว่าไม่ต้องรีบนะคนไม่มีของก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ